อีกโรงงานหนึ่งเกิดนะครับผมตีจนมันจะตายเอ้ยผม พี่ผมใครได้ผลครับเนี่ยผมตีกับพวกเขาจน ใกล้จะแตกแล้วก็มาถ่ายจนตอนนี้นะครับ อีกคลิปแล้วผมอยากรู้ว่ามันได้ผลอะไรผมอยากได้ผลบ้าง ผลอะไรอ้าวเขาไม่มาตรงนี้กันเลยครับ งั้นเราไปทำหมวกลูซี่กันนะครับ น่าจะใช้เวลาอยู่นะครับเพราะว่าทำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ต้องขออนุญาตดูคลิปเขานะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ก็ไม่ได้ทำนานแล้วแหละตั้ง ปีที่แล้วอ่ะ ผมไม่ได้เล่นเลยอ่ะ เอาดีครับผมไม่ได้หรอก น่าจะเป็นอันนี้
แบบตัวนี้ตัวนี้
อันนี้แล้วก็อ๋อจำได้แล้ว เป็นตัว ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ตัว S อยู่ไหนวะ S M แล้วก็ F แล้วก็ H G อ่าแล้วก็อันนี้ แย่ผมได้หมวกลูซี่แล้วนะครับ
คนคน
ขอลาไปเท่านี้นะครับ